สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro 5956 รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน เจอกันอีกแล้วนะคะในเดือนเมษายน 2564 เป็นคลิปการพยากรณ์แบบองค์รวมภาพรวมทั่วๆไปเนาะ สำหรับท่านที่เกิดราศีกันย์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ลัคนากันชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ สวัสดีปีใหม่คุณกันทุกๆท่านก่อนเลยเนาะในเดือนเมษายนนี้นะคะ ประมาณกลางๆเดือนน่ะ มันก็จะเป็นการเปลี่ยนปีเข้าสู่ปีฉลูอย่างแท้จริงแล้วล่ะ ก็คือปีใหม่ของไทยนั่นแหละค่ะ ซึ่งมันก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของดวงเรื่องของดาวกันไปบ้างเนาะ แต่ถ้าเป็นการพยากรณ์แบบไพ่ล่ะ มันจะมีอะไรปรับเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่า หรือว่ามันมีผลกระทบอย่างไรกับคุณกันบ้าง เอาละเราก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะ มาดูซิว่าในเดือนเมษายนนี้เนี่ยปีใหม่ของไทยเนี่ยพอจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์มาบอกกับคุณกันกันบ้าง ในเดือนนี้นะคะไพ่ของคุณกันเนี่ยเอาจริงๆไพ่ยังอยู่ในระดับที่ดีเลยนะ แล้วกำลังจะดีขึ้นซะด้วยซ้ำไป คุณได้คิงมา3ใบเลยนะคะ คิงไม้ คิงดาบ คิงถ้วย แล้วก็ควีนอีก2ใบ นี่คุณได้ควีนดาบเข้ามานะคะ แล้วก็ควีนเหรียญเข้ามา ไม่ธรรมดาเลย <laughs> ได้ระดับคิงเข้ามานะคะ โดยเฉพาะคิงไม้เนี่ย คิงไม้คือธาตุไฟธาตุไฟมันคือพลังค่ะ มันคือแรงผลักดัน แรงขับเคลื่อนจากตัวเรานี่แหละ มันมีความมุ่งมั่นเหลือเกิน ธาตุไฟมันมีความร้อนไง เราอยากจะได้อะไร เราอยากจะไปสู่เป้าหมาย ใดๆในเดือนนี้คุณพยายามอย่างมากเลย ใช้แรงทั้งหมดที่เรามีอยู่ ทักษะทั้งหลายของเราเนี่ยมีอะไรเอาออกมาหมดเลย เนี่ย คิงดาบเข้ามานะคะ คิงถ้วยเข้ามา มันคือทักษะของเราค่ะ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายอย่างหนึ่งที่เราต้องการหรือว่าเราได้วางแผนระวางเป้าหมายเอาไว้ เห็นสิงโตไหมคะ สิงโตเนี่ย ถ้าเขาจะล่าเหยื่อ เขาก็จะมีความมุ่งมั่นมากๆ แล้วมีการอดทนรอ รอจังหวะแล้วก็ไปตะครุบเหยื่อ คุณจะมีความรู้สึกแบบนั้นเลยนะ ไม่ได้ไม่เลิกเลยนะ ไฟในพลังตัวเองสูงมากๆเลย มันจะหยิบจับอะไรที่ชัดเจน ชัดเจนมากขึ้น ก่อนหน้านี้ไม่ได้แปลว่าไม่ได้คิดไม่ได้มีการวางแผนอะไรใดๆนะคะ มันมี7ถ้วยเข้ามาเนี่ย 7ถ้วยนี่คือไอเดียเยอะสิ่ง เยอะมาก <laughs> อยากจะทำโน่นทำนี่ แผนการเยอะแยะมากมาย 1 2 3 4 5 เยอะเรื่องมากๆ แต่มันยังเลือกไม่ได้ไงคะ มันอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้เราชัดเจนกับอะไรบางอย่างที่เราจะต้องทำจริงๆ เราต้องการจริงๆ มันไม่ได้ ควีนดาบอยู่ในตำแหน่งของปัญหาเนี่ย พออยู่ในปัญหาปั๊บเนี่ยคือการตัดสินใจ การตัดสินใจของเรามันยังเด็ดขาดไม่พอ หรือมันมีเงื่อนไขบางอย่างที่ตัดสินใจไม่ได้ แต่โปรเจกต์เยอะไหม มากสิ่ง <laughs> เหลือเกินเยอะแยะมากมาย คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ คุณกันจ๋าเป็นคนมีความสามารถเยอะมากๆเลย ขอแค่ให้เราเอาศักยภาพของเราออกมา แล้วก็เลือกมาหนึ่งอย่าง จากที่เราวางแผนไว้ทั้งหมดเนี่ย แล้วมุ่งมั่นไปให้อย่างเต็มที่เลย เพราะมีโอกาสค่ะ ในเดือนนี้มีโอกาสสวยๆเข้ามา The Sun เข้ามานี่สวยมาก โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ สิ่งต่างๆ มันจะเคลียร์มากขึ้น มันจะชัดเจนมากขึ้นว่าเราต้องการอะไรกันแน่ แล้วเราก็มุ่งไปหาเป้าหมายนั้น มีคนช่วยค่ะ คนช่วยในที่นี้เขาอาจจะแค่ให้คำปรึกษาก็ได้ หรือว่าจะให้ไอเดีย หรือจะเป็นสะพานเชื่อมอะไรใดๆก็ตามเนี่ย The Sun สวยมากๆเลย มีการได้เริ่มต้นใหม่ด้วยนะในครั้งนี้ The Fool เข้ามานะคะ The Fool คือการเส้นทางชีวิตอะไรใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆที่เราทำ เราอยากจะทำดีกว่า แล้วใหม่เนี่ยมันไม่ใหม่ มันใหม่มากเหลือเกิน The Fool เลขศูนย์ เลขศูนย์นะคะ ก็คือว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องนั้น เราไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนั้นเลย แต่คุณก็อยากจะทำ ทำเถอะค่ะ ทำเถอะ ถึงแม้ว่าจะมีความกลัวไปบ้าง สี่เหรียญอยู่ประกบข้างๆติดตัวเลยเนี่ย ความกลัวไปบ้าง ความไม่แน่ใจไปบ้าง หรือมีการนึกถึงหวนกลับไปถึงอดีต 5ถ้วย 5ถ้วยนะคะ ก็คือว่าอะไรที่มันผ่านมาแล้วว่าเรายังวางไม่ได้ อาจจะเป็นหัวโขนเราก็ได้นะ หรือว่าเป็นชีวิตดีๆที่ผ่านมาเรามีความเสียอกเสียใจมากๆ แต่หารู้ไหมว่าตัวเราเองนี่แหละ มีสิ่งที่ดีอยู่ในตัวเองเยอะมากเลย คุณเป็นคนมีของนะ คุณเป็นคนมีของดีนะคะ ทักษะอะไรของคุณเนี่ยเก่งมากๆเลย ก็ค่อยๆดูแล้วกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้างในเดือนนี้ โอกาสสวยงามมากๆเลย ไพ่ใบนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เห็นที่กลางหน้าอกไหมคะ มันเป็นเหมือนกับรูปกิ้งก่า กิ้งก่าเนี่ยคือการปรับตัวค่ะ คือการยืดหยุ่นให้กับตัวเอง โดยปกติแล้วเนี่ยคุณกันเป็นคนธาตุดิน ธาตุดินไม่ค่อยอยากจะปรับเปลี่ยนอะไร ถ้าเรารู้สึกว่ามันดีอยู่แล้ว วงเล็บ ถ้าเรารู้สึกว่ามันดีอยู่แล้ว เราจะไม่ค่อยปรับเปลี่ยนอะไร แต่ไอ้คำว่าเรารู้สึกดีเนี่ย มันดีจริงๆหรือเปล่า อันนี้คือปัญหา <laughs> อันนี้คือปัญหา แต่ในเดือนนี้คุณจะ มีความ ปรับตัวได้ยืดหยุ่นให้กับตัวเองมากเหลือเกิน ควีนเหรียญอยู่ในตำแหน่งของความรู้สึกนึกคิด จินตนาการมาแล้วล่ะค่ะ การคิดต่อยอด ไอเดียสมองของคุณมันบรรเจิดมากๆเลย เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขาใส่หมวกที่มีเหมือนกับกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ออกไปแบบนี้ค่ะ คือไอเดียของเรา มันจะนำคุณไปสู่ที่มันที่พัฒนาการที่พัฒนามากขึ้น เอางี้ดีกว่า จะเป็นการเรียนรู้ก็ได้ เป็นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้ ปัญหาของคุณอย่างเดียวคุณกันจ๋า The Fool เนี่ย ข้อเสียของเขาก็คือว่า เขาจะไม่ค่อยไปถึงตลอดรอดฝั่งอ่ะ เขาจะเหมือนกับไฟไม่ฟาง ตอนแรกเรามีความมุ่งมั่น เราอยากจะทำอะไรมากๆเลย แต่พอ The Fool เนี่ย แน่นอนว่าทุกอย่างมัน ไม่มีอะไรราบรื่นเนาะ มันอาจจะต้องมีการ ใช้ความอดทนมากหน่อยไปให้สุดนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณตั้งเป้าไว้คุณจะได้ไปถึงตรงนั้นแน่นอนเนาะเข้าเรื่องงานค่ะ เรื่องงานพอเจอคิงดาบเข้ามาขอพูดเรื่องราชการกับรัฐวิสาหกิจก่อนเลย ถ้าคุณกำลังรอตำแหน่งรอหน้าที่รอการย้ายรอการเปลี่ยนใดๆเนี่ยโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนมีไหมมีค่ะ ระดับคิงเข้ามา3ใบควีนอีก2ใบไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือว่าท่านชาย ถ้ารอเรื่องของตำแหน่งงานอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยน แล้วมันดีขึ้นไหมล่ะการเปลี่ยนดีขึ้นไหมดีขึ้นค่ะ The Sun เข้ามาแบบนี้คือคนรอบข้างเห็นค่าของเราเห็นความสามารถของเราว่าเราทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลย แต่ตัวเราสิคะ ตัวเราอาจจะไม่ค่อยเห็นค่าในตัวเองสักเท่าไหร่ รักตัวเองไว้ก่อน เห็นค่าตัวเองไว้ก่อนเนาะ เอาเป็นว่า งานประจำ ราชการนะคะ มีโอกาสปรับเปลี่ยนไหมมีอย่างดีเลยเนี่ย The Fool อาจจะต้องเปลี่ยนที่เปลี่ยนแผนกไปด้วยก็ได้นะคะ ต่อมาคนที่งานประจำเช่นกันแต่ไม่ได้เป็นงานประจำแบบราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจ จะให้ผลดีมากๆเลยสำหรับท่านที่เป็นฟรีแลนซ์รับงานตรงนั้นรับงานตรงนี้โดยเฉพาะเรื่องของการศิลปะควีนถ้วยนะคะ ศิลปะทุกอย่างเลยการใช้จินตนาการการใช้อารมณ์ความรู้สึกในการทำงานสวยงามมาก แล้วอีกอย่างนึงคือการคิดวิเคราะห์การวางแผนคือจะว่าเป็นคนเบื้องหลังก็พอได้เป็นคนเบื้องหลังนะคะ มันเหมือนว่าการวางแผนอะไรต่างๆรอบคอบเนี่ยอันนี้ก็สวย ถ้างานประจำของคุณอยู่ในลักษณะประมาณนี้ ในเดือนนี้ มันจะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆดีๆ ดาวอาทิตย์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของสื่อก็ได้นะคะ The Fool กับ The Sun เนี่ยมันเป็นเหมือนกับสื่อก็ได้ จะสื่ออะไรก็ได้ สื่อออนไลน์ก็ได้ ทีวีโทรทัศน์ใดๆก็ตาม คุณมีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับจากคนเยอะๆ สวยงาม พยายามต่อไปเนาะ ต่อมาคนที่เป็นงานประจำแต่เป็นในรูปแบบอื่นๆ ในเดือนนี้ก็มองว่าโอกาสที่คุณจะได้รับผิดชอบงานอะไรใหม่ๆ มีอาจจะเป็นโครงการอะไรใหญ่ๆเข้ามาให้คุณจะต้องทำแล้วจะต้องใช้ความสามารถหลายๆด้าน ในการทำงานชิ้นนี้ ก็อยากให้ลุยให้เต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าคุณจบชิ้นนี้ไปได้ The Sun เนี่ยมันต่อยอดไปได้หลายๆอย่างมันเป็นที่ยอมรับมากๆเลย แต่คุณอาจจะกลัวหน่อยนะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นอกมั่นใจสักเท่าไหร่ทำเลยค่ะ คุณมีของจริงๆ คุณมีความรู้ความสามารถจริงๆ คิงต้อง3ใบนะ มั่นใจหน่อยแล้วพุ่งไปเลยเนาะ The Fool นะคะ ข้อดีเขาก็มีก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเครียดไปมากก็ได้ทำเพื่อความ เอาความสนุกใส่ลงไปในงานของเรา มันจะได้ทำแบบใจโปร่งๆใจโล่งๆ สมองมันจะได้แล่นดีเนาะ การที่ทำงานแล้วก็บวกกับความเครียดความกดดันตัวเองไปด้วยเนี่ย มันไม่ได้ผลดีสักเท่าไหร่เลย ลองพิจารณาดูนะคะ งานประจำผ่านไปงานประจำอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณงานประจำของคุณเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการที่ไม่ได้อยู่กับที่ หรือว่าจะมีการเรื่องของการบันเทิงก็ได้ออกสื่อก็ได้ อยู่หน้ากล้องก็ดี มองว่าสร้างเงินไม่ใช่น้อยเลยนะ ในเดือนนี้นะคะ งานประจำผ่านไปแล้วมองว่าดี มองว่าดีเลย ส่วนเพื่อนร่วมงานหัวหน้าอะไรก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาสักเท่าไหร่ คุณเอาอยู่คุณจัดการได้นะคะ ต่อมาเรื่องของคนที่รองานใหม่ รองานใหม่ถ้าคุณรอเรื่องของ งานเป็นจ็อบ The Fool เนี่ยมันเหมือนกับไม่ใช่สัญญาระยะยาว ไม่ใช่สัญญา 100% นะคะ อาจจะเป็นจ็อบนี้จบไปแล้วไปเอาจ็อบใหม่มาโอกาสที่จะได้ไม่มี The Sun เข้ามานะคะ เป็นการต่างประเทศก็ได้ หรือเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง พลังงาน จริงๆราชการยังได้เลย ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์คือราชการนะคะ ได้ แล้วก็เป็นงานประจำที่เกี่ยวข้องกับการใช้จินตนาการ ใช้ศิลปะ ใช้การออกแบบทุกออกแบบเลยนะคะ ออกแบบบ้านก็ได้ หรืออะไรก็ได้ เป็นออกแบบตกแต่งภายในบ้านได้หมด ได้หมด แล้วก็รอ ราชการก็ได้แหละ เพราะว่าคิงดาบเข้ามา คิงดาบก็มีโอกาสเช่นกันเนาะ รองานใหม่บอกเลยว่ามีโอกาสสวยงามมากๆเลย แต่คิงไม้อ่ะคุณต้องทุ่มให้สุดตัวนะคะ ทุ่มสุดตัวที่สุดเลย เอามันให้ได้ ไม่ได้ไม่เลิก นี่ เอาเป็นแบบนี้เนี่ย โอกาสที่คุณจะได้มีสูงมากๆเลยเนาะ ต่อมานะคะ รองานใหม่ไปแล้ว ธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้ ถ้าธุรกิจส่วนตัวของเรามันเกี่ยวข้องกับการเดินทาง The Fool เนาะ เป็นเกี่ยวข้องกับการเดินทาง การบันเทิง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะ เป็นคุณหมอศัลยกรรมเรื่องของความสวยความงามการดูแลนะคะ งานอะไรอีกธุรกิจส่วนตัว ก็เช่นกันค่ะดาวอาทิตย์แบบนี้ ถ้าเราทำเรื่องของสื่อก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสื่อทางทีวีนะคะ เป็นสื่อของเราเองก็ได้ เราต้องเอาตัวเราเนี่ยออกสื่อ ให้ชาวบ้านเขาเห็นหน้าเราประมาณนี้ อันนี้ดี เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลาย แล้วก็พลังงานดี เอาเป็นว่าธุรกิจส่วนตัวที่ว่าไปแล้วนะคะ มีส่วนสวยงามมากๆเลย แต่ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆล่ะจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ระดับคิงระดับควีนเนี่ย มันก็ชัดในเรื่องของการเป็นเจ้าของธุรกิจ พอเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเนี่ย ภาระหน้าที่มันเยอะมากๆอยู่แล้วแน่นอนเลย แต่ในเดือนนี้ การวางแผนของคุณนะการวางแผนความเด็ดขาดในการเลือกที่จะทำหรือว่าเรื่องของลูกน้องพูดถึงเรื่องลูกน้องนิดนึงก็ดีเนาะเนี่ย7ถ้วยนะคะ7ถ้วยกับควีนดาบแบบนี้เนี่ยอันนี้พูดถึง2กรณีละกันคือคนที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของเองแล้วก็ทำงานประจำที่มีลูกน้อง อาจจะปวดหัวในเรื่องของบริวารนิดนึงเจอบริวารดื้อนะคะที่ดื้อเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเก่งก็ได้คนเก่งส่วนใหญ่เขาจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากหรือจะเป็นเข้าๆออกๆบ่อยหน่อยจะมีปัญหาเรื่องนี้เข้ามานิดนึงแต่คุณก็จัดการได้ระดับคิงนะเอาอยู่นะคะ เจ้าของธุรกิจส่วนตัวไปแล้วเนาะต่อมาเรื่องของความรักเอาเรื่องเงินก่อนสิเรื่องเงินในเดือนนี้ อันนี้จะต้องรอบคอบที่สุดเลยสี่เหรียญเข้ามาสี่เหรียญเนี่ยพออยู่ติดๆกับตัวเองแบบนี้นะคะไม่ว่าคุณจะจับจ่ายใช้สอยเรื่องของอะไรเนาะคุณต้องวางแผนให้มากนะคะยังไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่แต่ในเดือนนี้เรื่องของเงินถ้าเป็นการคิดที่จะต่อยอดหาเงินให้มันได้เยอะๆเนี่ยสวยแต่มันเป็นการคิดแล้วก็เพิ่งจะเริ่มทำควีนเหรียญควีนเหรียญนะคะนี่เห็นไหมคะว่ามันมีไอเดียหลายๆอย่างที่จะสร้างสตางค์ให้เราเยอะมากๆเลยค่อยๆทำค่อยๆทำแต่ทำแบบประคับประคองนะคะสี่เหรียญอย่าเพิ่ง ลงทุนไปตูมตามตูมตามยังไม่ต้องค่อยๆไปแต่แค่ว่าเราต้องมุ่งมั่นแล้วเราจะต้องเอาจริงเอาจังกับมันโอกาสที่คุณจะได้เงินในอนาคตในมาจากตัวของคุณเองมาจากความสามารถของคุณเองนั่นแหละ ได้ดีมากๆเลยเนาะส่วนเรื่องเงินอีกอย่างหนึ่งนะคะโอกาสที่จะเสียสตุ้งสตังก็จะเป็นเรื่องของมองว่าเป็นบริวารในบ้านนะบริวารในบ้านนะคะ The Fool เนี่ยก็เหมือนกับเด็กน้อยก็ได้นะแล้วก็ติดกับ5ถ้วยแบบนี้ค่ะอาจจะต้องดูแลเรื่องของเด็กน้อยบ้างอาจจะเจ็บป่วยหรือว่ามีปัญหาอะไรเข้ามานิดหนึ่งหรือว่าเป็นบริวารของเรา แต่คุณก็พยายามประคับประคองมันได้แหละเนาะเรื่องเงินนะคะโชคลาภล่ะ โชคลาภ มี The Sun เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโชคลาภดีๆมีโอกาสดีๆแต่มองว่าคุณจะทำเอง คุณจะทำเองมากกว่ามันไม่ใช่ลาภลอยมันไม่ใช่ถูกหวยรวยเบอร์แบบนี้ มันมองไม่ชัดเท่าไหร่นะคะแต่เป็นโอกาสดีๆใหม่ๆที่สร้างสตางค์ให้เรามันจะชัดกว่ามันจะชัดกว่าเนาะเงินผ่านไปต่อมาเรื่องของความรักความรักในเดือนนี้นะคะพอมีสี่เหรียญอยู่ในตำแหน่งของ คู่ครองเนี่ยแฟนเราเนี่ยเห็นความขี้หึงค่ะ <laughs> เห็นความขี้หึง มากเลยเนี่ย แต่ปัญหาอะไรใหญ่ๆมีไหมมันมีการงอนกันมีการงอนกันมี5ถ้วยแบบนี้นะคะมีงอนอาจจะเป็นการนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆหรือเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆเราก็ยังวางไม่ได้ตัดไม่ได้มันก็เลยนำมาว่าทำไมเราถึงขี้หึง ตัวเราขี้หึงก็ได้ หรือเป็นคู่ของเราขี้หึงก็ได้ อันนี้ต้องดูแลนิดนึง แต่ถามว่าประเด็นอะไรใหญ่ๆถึงขั้นเลิกกันไหม เลิกกันขาดกันไหม ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นนะ มันจะมีการงอนกันนิดหน่อย นิดหน่อย ก็เข้าใจกันไว้ให้มากๆเนาะ The Sun นะคะ ถ้ามันเป็นสำรับอื่นเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของเด็กน้อย เด็กน้อยก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีคู่แล้ว แล้วคุณอยากจะท้องมีเด็กน้อยเนี่ย มีโอกาสนะ มีได้อยู่นะคะ ต่อมาถ้าเป็นปัญหาอะไรอื่นๆ ไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนเท่าไหร่ ขอติดไว้นิดนึงนะคะ คำว่าขี้หึงเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ อยากให้รู้ว่าตัวเราเนี่ยมีค่า ให้รู้ไว้มากๆเลยว่าเราเนี่ยมีค่า ถ้าเรารู้ว่าเรามีค่าแล้วเนี่ย เราจะไม่ค่อยขี้หึงค่ะ ไม่ว่าเราจะเจออะไรเนี่ย พอเจอปัญหาอะไรเราจะได้คำตอบว่ามันก็ไม่ต้องขี้หึง เพราะฉันก็มีค่า ก็ไปต่อก็ได้ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอะไรอะเนาะ ฝากไว้นิดนึงนะคะ ต่อมาคนโสด คนโสดในเดือนนี้ ก็อยากจะเสี่ยงนะ The Fool เข้ามานะคะ อยากจะคบกับใคร เริ่มอยากจะคบกับใคร อยากจะเปิดหัวใจให้ใครหรือเปล่า แต่สี่เหรียญเข้ามามันก็เหมือนกับว่าเราก็ยังมีความกล้าๆกลัวๆเกรงๆไปบ้าง ไปบ้าง แต่ในเดือนนี้มองว่ามันมีการได้เริ่มต้นคุยค่ะ The Sun มันคือโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ จะเป็นคนเข้ามาก็ได้นะ เราจะเริ่มศึกษาเขาไปก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องผลีผลาม ยังไม่ต้องรีบก็ได้นะคะ เริ่มเปิดใจ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นเพื่อนแบบร่าเริงกันไปก่อน ก็จะดีมาก มันจะได้เป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ คนโสดผ่านไป มันก็มีแหละ เอาจริงๆ 7ถ้วยแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีคนเดียวนะ <laughs> ก็ไม่น่าจะมีคนเดียวแหละ อาจจะต้องมีมาให้เราเลือกก็ได้ ก็ค่อยๆทำความรู้จักกันไปนะคะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้เจอควีนดาบเข้าไป แล้วก็เจอคิงดาบเข้ามานี่แข็งแรงค่ะ แข็งแรงเลย ถ้าเป็นภายนอกนะ ส่วนถ้าเป็นภายในก็ยังไม่ได้เห็นอะไรมากมาย อาจจะ The Sun เนี่ย เป็นเรื่องของแสงสว่างเป็นสายตาก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของสายตา ตาฝ้า ตาฟาง ตาเจ็บ แค่นี้แหละ ส่วนเรื่องอื่นก็อาจจะเป็นความร้อนก็ได้ ความร้อนก็ได้ เมษาเนาะ ร้อนมาก <laughs> ร้อนมากเลย ต้องดูแลตัวเองเรื่องของความร้อนก็ได้ สโตรกแบบนี้นะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็เรื่องของสุขภาพอื่นๆก็ไม่ได้เห็นอะไรเท่าไหร่ ไม่ได้เห็นอะไรเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็สุขภาพยังโอเค ยังประคับประคองกันไปได้ โดยภาพรวมโดยสรุปนะคะ คุณกันจ๋าในเดือนนี้เนี่ย ถ้าคุณอยากจะทำอะไรแล้วคุณมุ่งมั่นแล้วอะให้คุณตั้งใจไปให้เต็มที่เลยค่ะให้รู้ว่าตัวเองมีค่าเพราะคุณมีค่าจริงๆคุณเป็นคนที่มีทักษะมีความสามารถหลายด้านมากๆเอามันออกมาค่ะเอามันออกมาถ้าเกิดว่าเราอยากจะเริ่มต้นใหม่เราไม่อยากจะทำงานประจำแล้วเนี่ยเราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแบบนี้เนี่ย มันมีความกล้ากล้ากลัวกลัวเพราะการที่เหมือนกับคนที่ทำงานประจำมานานๆแล้วมันจะมีความยึดอยู่กับ safe zone ของเราอะเนาะไม่เป็นไรค่ะ เริ่มต้นใหม่ค่อยๆไปเนาะค่อยๆไปแต่บางครั้งอะความรู้สึกของเรามันอาจจะหวนกลับไป เก่าๆเดิมๆเขาเรียกอะไรนะหัวโขนเก่าๆสิ่งดีงามเก่าๆไม่มีประโยชน์ค่ะมันมีแต่ว่าเราจะต้องเริ่มต้นใหม่แล้วก็ไปสู่ข้างหน้าดีกว่าเนาะมันจะดีกว่านะคะเขาจะให้เสริมว่าจะมีอะไร เพิ่มเติมหรือเปล่าคะสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ในเดือนเมษายน 2564 ปีใหม่ไทยนี้ ขอพูดเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนแล้วกันเนาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก่อนเลยนะคะ พอไพ่ใบนี้เข้ามาเนี่ยแล้วก็มีผู้หญิง แบบนี้เข้ามาขอพูดเรื่องของท่านชายก่อนแล้วกันเพราะว่ามีผู้หญิงขึ้นมาต้องพูดถึงเรื่องท่านชายท่านชายนะคะถ้าเกิดว่าไป อยากจะเปิดใจคุยกับใครคนใหม่แล้วก็อายุน้อยกว่า <laughs> อายุน้อยกว่าเรามากๆเลยเนี่ยอาจจะต้อง รอบคอบไปนิดนึงเนาะเพราะว่าไพ่ใบนี้นะคะจะแปลว่ามันอาจจะ ไม่ใช่คนอย่างที่เรามุ่งหวังหรือว่าคาดหวังเอาไว้หรือเปล่ามันแปลว่าผิดคน ก็ต้องดูแลตัวเองแล้วเนาะท่านชายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นท่านหญิง ท่านหญิงมองว่าเดือนนี้ก็ไม่เท่าไหร่ก็สามารถที่จะเปิดหัวใจคุยกับคนโน้นคนนี้คุยกับ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ได้เช่นกันแต่ถ้าเป็นท่านชายต้องดูแลตัวเองนิดนึงเนาะต่อมา ไพ่ใบนี้นะคะจะแปลว่าห้องนั่งเล่น แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาความหมายในไพ่มันเหมือนกับว่า เรากำลังเตรียมเพื่อที่จะต้อนรับใครบางคนอยู่หรือเปล่าจะเป็นในรูปแบบของคนก็ได้หรือว่าเป็นโอกาสดีๆก็ได้มันเหมือนกับเราพร้อมนะคะเราเตรียมพร้อมกับสิ่งใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณพร้อมกับสิ่งใหม่ๆที่มันจะวิ่งเข้าหาเราเนี่ยเป็นโอกาสดีๆเป็นโอกาสใหม่ๆเนี่ยถ้าคุณตั้งรับดีแล้วเนี่ยพอมันมีอะไรดีๆเข้ามาคุณพร้อมที่จะไปคว้ามันนั่นไง พร้อมมากๆเลยตั้งรับเอาไว้ดีให้ดีหน่อยเนาะนั่นหมายความว่าในเดือนนี้นะคะโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรถ้ามันไม่ใช่เรื่องของความรักอย่างที่เตือนไปแล้วว่าเนาะเป็นเรื่องอื่นๆเรื่องสตุ้งสตังเรื่องการใช้ชีวิตการวางแผนใดๆเดือนนี้สวยนะคะเดือนนี้สวยนะขอให้ตั้งรับให้ดีแล้วก็ปรับตัวเองยืดหยุ่นให้กับตัวเองบ้างปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์แต่อย่าละกับเป้าหมายที่เราได้วางไว้ยังไงคุณได้ไปถึงแน่นอนเนาะก็หวังว่าพอจะมีประโยชน์นะคะในเดือนนี้ คนที่เข้ามาฟังใหม่ก็ถ้าคิดว่าพอได้รับประโยชน์บ้างกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ส่วนท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดเนี่ยขอบพระคุณมากๆจากหัวใจเลยจริงๆที่กดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามให้ขอบพระคุณมากๆเลย ก็ยังย้ำๆเลยนะคะดวงมันเป็นแค่แนวโน้มจริงๆมันขึ้นอยู่กับเรา มันต้องจดจ้องกับสิ่งที่เราต้องการเราต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตนี้แล้วไปให้มันถึง ไปให้มันถึงอย่างตลอดรอดฝั่ง มันต้องไปคว้าให้มันได้สิคะเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ